ครับสวัสดีทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเรามาทำ ดี ไอ วาย กันนะครับ เนื่องจากมันมองเห็นว่าไอตัว เขาเรียกตักขยะนะครับ มันแตกพอดี ผมก็เลยมามองเห็นปี๊บ ที่เราเคยซื้อมากินกันก็คือปี๊บที่อัดใส่กับขนม แท่งขนมอะไรต่างๆ ที่เป็นของฝากนะครับ ผมไปเก็บไว้ คิดว่าน่าจะเอาเก็บไว้ใส่ของเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ครั้นี้ก็ยังไม่ได้ใช้ก็เลยเก็บไว้ก่อนเผื่อว่าหน้าวันหลังจะมีประโยชน์ก็พอดีมองเห็นพอดีว่าตัวตักขยะเราเนี่ยมันแตก ก็นึกขึ้นได้ว่าน่าจะเอามาดัดแปลงทำตัวตักขยะนะครับ อันนี้ไอเดียของเราก็คิดออกได้ว่าปี๊บตัวนี้น่าจะเกิดประโยชน์นะครับ เพราะว่าดูทรงมันแล้วน่าจะใช้กับ ลักษณะของตัวตักขยะได้ก็อาทิเช่นเราก็ใช้แบ่งครึ่งอย่างเงี้ยฮะ ปาดเป็นทรง สี่สิบห้า องศาเนี่ยครับประมาณนี้ครับปาดให้เป็นสองฝั่งเราก็จะได้ทั้งสองด้านเอามาใช้ประโยชน์ทั้งสองตัวเลย ก็คืออีกด้านหนึ่งน่าจะเป็นกระจกนะครับกระจกพลาสติก แต่ไม่ใช่เป็นกระจกกระจก เลยนะครับ เป็นคล้ายๆพลาสติกแข็งนะครับ มันจะมองเห็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นคล้ายกระจกมองเห็นตัวขนมปังนะครับ ที่บรรจุไว้ข้างใน แต่พวกนี้ผมก็จะไม่ทิ้งมันตรงนั้นผมก็จะตัดแบ่งครึ่งกัน แล้วก็เพื่อเอามาใช้งานได้ทั้งสองด้านนะครับ ก็มาลองดูครับ มาลองดูกันว่าเราสามารถทำประโยชน์จากเขาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วเราจะมาต่อยอดจากตัวเดิมได้ในลักษณะไหนนะครับนี่ฮะก็เอาเมจินะครับ เมจิก็คือเคมีปากกาเคมีเมจินะครับ ที่ขีดแล้วก็ติดอยู่เลยนะครับ ครับว่าแล้วก็เตรียมอุปกรณ์เครื่องมือในการตัดนะครับ ก็พอดีนึกขึ้นได้ว่ามีตัวตัดของหินเจียพอดี ก็ได้เอามาทุ่นแรงดีกว่า ตอนแรกว่าจะใช้ มีดคัตเตอร์หรือว่าเอาเลื่อยตัดเหล็กลองทำนึกขึ้นได้ว่าตัวนี้น่าจะสะดวกกว่า ก็เลยได้โอกาสพอดีนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย กด ก็ เดี๋ยวเรามา ผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเป็นด้ามแล้วกันเพราะว่า น่าจะเป็น พลาสติก ร้อยสายไฟนะครับตัวนี้ก็ใช้กาว กาวตัวนี้ นี่ กาวตัวนี้สมานแปะ เห็นไหมตากล้องเห็นไหม นี่ที่เคยเอาแปะเดี๋ยวผมลองดูว่าเขาจะแข็งแรงไหม ใช้ในรูปแบบนี่เลยก็คือจะ เอากดเข้าไป เห็นไหมตากล้องเห็นไหม นี่ครับ อันนี้อาการ อยากเขียนก็ น่าจะ ผมว่าแข็งแรงอยู่นะเอากาวแปะนะครับตอนแรกว่ากาว กาวจะไม่อยู่จะใช้วิธีการอื่นเดี๋ยวลองดู เอาแล้วไม่อยู่เอาอันนี้เดี๋ยวใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่า เป็น ดี ไอ วาย จาก ตัวใส่ ขนมปังนะครับ ก็อาศัยได้ใช้อยู่นะครับดีกว่าจะให้เกิดประโยชน์ ครับก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเป็นแนวทางเฉยๆว่า ตัวที่ เก็บไว้ในบ้านในครัวเรือนสามารถนำมาประยุกต์ใช้ ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ ก็ ท่านใดมองเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ